เฮ้ยพวกเราหมดคาบแล้วไปกินข้าวกันเถอะ ไป
วิมีเงินพอดีเลย อยากกินไอติมพอดีไปซื้อดีกว่า
ไม่อยากกินขนม
เฮ้ยพวกแกเราไปซื้อขนมที่สหกรณ์กันดีไหม
เออป้าวันนี้กะว่าจะไปกินไอติมที่เพิ่งมาลงใหม่ราคาแค่ยี่สิบบาทน่ากินมาก
เฮ้ย รอแป๊บนะพวกแก
อะไร
เราลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ห้องอ่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวเรารีบมานะ
เฮ้ยเงินหายไปไหนอ่ะเมื่อเช้าแม่ก็ให้มาตั้งสามสิบบาทนี่นาก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรนี่ เฮ้ยพวกแกกระเป๋าตังค์ฉันหายอ่ะ มันต้องมีคนขโมยแน่ๆเลย
หรอ ไม่ใช่แกตอนเล่นกีฬาเมื่อเช้าไงอาจจะเป็นไปได้นะ
เออเออใช่เออน่าจะใช่อ่ะเซ็งเลยงั้นพวกเธอไปกินกันเลยนะ
ไปกินด้วยกันก็ได้เดี๋ยวซื้อขนมอย่างอื่นมาแบ่งกันกินก็ได้
เออไปไป เฮ้ยพวกแกเรามีขนมมาใหม่ด้วย ไหน เฮ้ยพวกแก เมื่อเช้าเราเอาขนมใส่ไว้ใต้โต๊ะแล้วมันหายมีใครเห็นบ้างไหม
ไม่ เลยเมื่อวานเงินเราก็หายวันนี้ขนมเธอก็หายมันต้องมีคนขโมยแน่ๆเลย
ใช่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 เฮ้ยงั้นความบริสุทธิ์ใจเราขอดูกระเป๋าของทุกๆคนได้ไหม นี่แหวนเราขอดูกระเป๋าหน่อยสิขนมเราหายอ่ะเราขอดูหน่อยนะเฮ้ย เป็นไรเนี่ยขอดูเฉยๆเอง เฮ้ยขนมของเราทำไมเธอถึงทำนิสัยแบบนี้อะอยากกินก็บอกเราดีๆสิไม่ใช่มาทำนิสัยขี้ขโมยแบบนี้เราจะไม่เล่นกับเธออีกแล้ว ใช่ สนุกอ่ะเรื่องเนี้ย
เธอเธอเราขอนั่งอ่านหนังสือด้วยได้ไหม
ไปอ่านหนังสือที่อื่นกันเถอะเราไม่อยากนั่งกับคนขี้ขโมยอ่ะ
เธอเธอเราขอเล่นด้วยได้ไหม
เราไม่อยากเล่นกับคนขี้ขโมยอ่ะ
พวกเราไปเล่นตรงนู้นดีกว่า
ไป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 
ตรงนั้นน่าเล่นกว่า
แหวนแหวนไปนั่งทำอะไรคนเดียวอะ ร้องไห้บ้างอะ เป็นอะไร แหวนเป็นอะไรอ่ะลูกทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้
คือเพื่อนไม่เล่นกับหนูเลยสักคนนะคะ
อ้าวแล้วทำไมเพื่อนถึงไม่เล่นด้วยอ่ะลูกหนูไปทำอะไร
คือเพื่อนรู้ว่าหนูไปขโมยเงินเพื่อนค่ะ
เอ้า ไหนหนูลองเล่าให้ครูฟังซิว่าเกิดอะไรขึ้น
คือที่บ้านหนู ไม่มีเงินค่ะ และหนูก็อยากกินไอติมเหมือนเพื่อนๆบ้างหนูก็เลยไปขโมยเงินเพื่อน
เนี่ยครูพอจะรู้แล้วแหละว่าทำไมเพื่อนถึงไม่เล่นกับเธอ ก็เพราะว่าเธอไปขโมยเงินเพื่อน การที่เราทำแบบเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่าเราอ่ะไม่มีความซื่อสัตย์ ถ้าคนมาขโมยเงินหนูหนูโอเคไหมลูก หนูก็ไม่โอเค เพราะฉะนั้นการที่เราไปขโมยของคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีไหมคะ
ไม่
ไม่ดีเลย การที่เรามีเท่านี้เราก็กินเท่านี้เรากินเท่าที่เรามีเราไม่จำเป็นต้องมีมากเท่าคนอื่นเราสามารถมีความสุขกับสิ่งเล็กๆที่เรามี ก็ได้ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะสาเหตุที่เพื่อนไม่เล่นกับตัวเองรู้หรือยัง
รู้แล้ว
สิ่งที่ควรมีคือความซื่อสัตย์ จะทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเข้าใจไหมลูก ไม่เป็นไรนะปรับปรุงตัวใหม่
คุณครูขาใช่กระ
ว่าไงจ๊ะ
ใช่กระเป๋าเงินคุณครูไหมคะหนูเห็นมันตกที่ใต้ท้องรถค่ะ
เอ้ากระเป๋าครูจริงๆด้วยหนูเจอที่ไหนอ่ะ
ใต้ท้องรถค่ะ
เอ้าครูทำหล่นไว้เหรอ น่าจะเป็นตอนที่ครูเดินลงรถแน่ๆเลยแหวนขอบใจนะจ๊ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสวัสดีวันจันทร์นะคะวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆหนาวมากนะคะวันนี้ท้องฟ้าเปิดบรรยากาศดีนะคะคุณครูก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาแจ้งให้กับนักเรียนทุกๆคนได้ทราบในวันนี้นะคะเนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วมีนักเรียนทำความดีนะคะเก็บกระเป๋าสตางค์ของคุณครูที่ทำหล่นไว้นำกลับมาคืนให้คุณครูนะคะในวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการนิตยากันชัยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไร่ป่าไม้แดงวิทยานะคะให้เกียรติมามอบเกียรติบัตรนะคะเพื่อเป็นการแสดงความชื่นชมยกย่องในคุณงามความดีในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเชิญเด็กหญิงประภัสสรเชียงใหม่คนดีของเราในวันนี้รับมอบเกียรติบัตรจากท่านผู้อำนวยการค่ะ
ใจนักเรียนนะคะ ก็เรียนคุณครูทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนนะคะสำหรับเช้าวันจันทร์ในสัปในวันแรกของสัปดาห์นะคะ ก็นะก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณครูนะคะ นะคะ ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆนะคะ มอบ เกียรติบัตรเพื่อแสดงความ ชื่นชมนะคะ ในการทำความดีให้กับนักเรียนนะคะที่ที่ได้ทำคุณงามความดีนะคะ และก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือเป็นสิ่งที่น่ายกย่องและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะคะ เพราะว่าพฤติกรรม ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพฤติกรรมที่จะต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเกิดเหตุการณ์ในแต่ในข้างนอกสถานศึกษาเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะนะคะแสดงพฤติกรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดีเหมือนที่เราทำในโรงเรียนเนี่ยได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษาในเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะ
พื้นฐานสำคัญที่มนุษย์ทุกคนต้องมีอยู่ในจิตใจ คือ ความซื่อสัตย์สุจริต จะก่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ ความศรัทธา ความรัก ความผูกพัน และมิตรภาพดีๆ ส่งผลทำให้เราสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข